ครับผมหวัดดีครับพี่น้องชาวสวนยางที่ดูอยู่นะครับ นี่คือสภาพความเป็นจริงครับวันนี้วันที่30 มกราคม 2561 นะครับ ยาง1,600ปลูกพื้นที่ในหน้าครับพื้นที่น้ำท่วมขัง กับชายพาราไวท์ตัวนี้มาแล้ว6 ปีติดต่อกันครับ นี่คือสภาพต้นยางที่ใช้มาแล้ว6 ปีครับ นี่หน้าแรกครับผมนี่หน้าแรก นะครับหน้านี้คิดไป3 ปี ครับอ้าวโอเค ก็มาขึ้นหน้าที่2ครับนี่คือหน้าที่2ก็คิดไปแล้ว3 ปี นะครับนี่คือยางเข้าปีที่6แล้ว นะครับ สภาพต้นยางก็สมบูรณ์ดีครับ ยางก็เสริมเปลือกดีอย่างแรงครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้เล่ว่าใช้มาแล้ว6 ปีเนี่ย หน้ายางจะเป็นปันผือมั่งครับเรื่องการเสริมเปลือกไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วครับเสริมเปลือกได้เร็วมาก เพราะว่าไล่คนกลัวว่าพอใช้ไปนานๆยางจะหน้าแห้งยางจะหน้า ไม่มีน้ำยางหรือน้ำยางจะหมดไปครับ นี่สภาพใบยางณวันนี้ครับ การยังเคี้ยวสดอยู่นะครับ ไม่มีท่าที่ว่าที่ จะ พลัดใบที่ กิ่งยางในสวนก็ไม่มีหักหลวงล้นลงมานะครับ เห็นชัดเจนนะครับ กาสมบูรณ์ดีมาเล่นะครับว่าผมโชะน้ำยางให้เล่หลังจากใช้ไปแล้ว เริ่มท่าจากตรงนี้นะครับ มีน้ำยางไหมเลยนะครับ นั่นครับเห็นชัดครับว่ามีน้ำยาง ที่เริ่มท่าก็มีน้ำยางนะครับ เอาต่อไปแล้วครับ มีน้ำยางไหมเลยนะครับ ตัวน้ำยางออกมาแล้วครับ นั่นนะครับเปลือกหน้าดีครับน้ำยางมีชัดเจนครับ เห็นชัดว่ามีน้ำยางนะครับ ข้างล่างโต๊ะครับว่ามีน้ำยางไหมแรกครับ ที่ใช้มาตลอดเวลา6 ปีแล้ว ถ้ามันจะหน้าแห้งมันต้องไม่มีน้ำยางใช่ไหมครับ แต่ว่าตามใจผมเชาะตรงไหนน้ำยางจะมีอยู่ตลอดเวลาครับ นั่นนะครับ ครับ นี่คือหน้านี้3 ปี ผ่านพ้นไปน้ำยางก็มีตลอดทางหน้า นะครับนะ ครับมาเล่หน้านี้เราครับ ถ้ามันจะหน้าแห้งมันไม่รอให้ แห้งตอนปีที่5ปีที่6หรอกครับ นั่นน้ำยางออกมาแล้วครับ เห็นชัดว่ามีน้ำยางชัดเจนนะครับ ครับตรงนั้นก็มีน้ำยาง ตรงไหนๆก็มีน้ำยางครับ นี่ผมโชว์ไอ้แรกครับนี่คือความจริงเอามาจับพิษกันเลยว่า ล้างชายไปแล้วเนี่ย หน้ายางมันจะมีน้ำยางไหมชัดเจนนะครับว่ามีน้ำยางตลอดหน้ายางไม่ได้แห้งไป เหมือนที่ไล่คนกลัวนะครับ นะครับน้ำยางออกมาแล้วๆนะครับทุกทีมีน้ำยางทั้งนั้นครับและกับเปลือกหน้าอย่างแรงครับพี่น้องครับ เห็นชัดนะครับว่ามีน้ำยางทุกทีที่ผมเชาะเข้าไป เพราะฉะนั้นนี่คือความจริงที่ต้นยางตอบ คนที่ดูคลิปนี้แล้วกลัวกาคิดแล่นะครับ6 ปีผ่านมาแล้วน้ำยางมีตลอดทางหน้านะครับเก็บความถวยปกติแปลงนี้ยางเปอร์เซ็นต์อยู่ที่34%ครับ วันนี้วันที่30 มกราคม 2561นะครับผม สวัสดีครับ